Okay, let's go.
ฉันคงกลับไปอยู่กับไทยไม่ได้แล้วแหละ ฉันเบื่อชีวิตเดิมๆ
ผมเหนื่อย
ฉันอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ฉันผิด ต่อไปนี้ไทยต้องเข้มแข็ง ดูแลตัวเองดีๆนะ อย่าลืมนะ
ทางแฟนพี่เขารักพี่มาก ยังไงผมก็ขอให้พี่รักเขามากๆแล้วกันนะครับ
ไม่อยากให้เขารู้ ก็ไม่เป็นไรจะทำให้เธอไปดี มีสิ่งที่ฝันที่คนอย่างฉันไม่เคยให้เธอได้ จะไม่บอกให้เขารู้ ว่ามีอะไรที่ฉันเคยได้จากเธอ Double kill. Triple kill. ท้ายคนเดียวที่รอใจ ก็คือเธอ ไม่อยากให้เขารู้ก็ไม่เป็นไร ทำให้เธอไปดี มีสิ่งที่ฝัน Double ที่ฉันไม่เคยให้เธอได้
Fire in the hole!
มันเป็นคืนวันที่คนที่เข้าไป
Double kill.
ที่สัมผัส ฉัน ไม่เต็ม มันคือความกังวลเวลาไม่มีใคร
Triple kill.
หาที่
Chain killer.
หัวใจ
Chain killer.
รักอยู่ไหนไม่เคยเห็น จนวันหนึ่งบังเอิญมาเจอได้พบเธอก็ใจชื้น เธอคือดาวประกายที่เจอในค่ำคืนที่เงียบเหงา เธอมีคำบางคำที่ทำให้ภาพเก่าที่คอยล้อนหัวใจ สลายหายไป เธอคือหัวใจ
Double kill.
เธอคือทุกคำตอบเธอคือคนสุดท้ายที่ใจฉันต้องการเธอคือทุกสิ่งและเธอคือทุกทุกอย่างและที่สุดวันนี้ฉันเจอเธอแล้ว
Triple kill. Chain killer.
เคยมีใครบางคนที่เพียงแวะเข้ามา แต่ก็แค่เหมือนน้ำตา ที่ทำให้ฉันต้องเข็ดไปเป็นปี คนเคยโดนรังแกก็เลยไม่มั่นใจ ว่าจะเจอคนที่ใช่ เพิ่งจะซึ้งก็วันนี้ จนวันหนึ่งบังเอิญมาเจอได้พบเธอก็ใจชื้น เธอคือดาวประกายที่เจอในค่ำคืนที่เงียบเหงา เธอมีคำบางคำจะทำให้ภาพเก่าที่คอยล้อนหัวใจ สลายหายไป เธอคือหัวใจ เธอคือทุกคำตอบเธอคือคนสุดท้ายที่ใจฉันต้องการ
Chain stopper.
เธอคือทุกสิ่งและเธอคือทุกทุกอย่างและที่สุดนี้ฉันเจอเธอแล้ว
Double kill. Triple kill. Chain killer.
จนวันหนึ่งบังเอิญมาเจอได้พบเธอก็ใจชื้น เธอคือดาวประกายที่เจอในค่ำคืนที่เงียบเหงา เธอมีคำบางคำที่ทำให้ภาพเก่าที่คอยล้อนหัวใจ สลายหายไป
Chain Killer.
เธอคือหัวใจ เธอคือทุกคำตอบ เธอคือคนสุดท้ายที่ใจฉันต้องการ
Chain Killer.
เธอคือทุกสิ่ง และเธอคือทุกๆอย่าง และที่สุดวันนี้ฉันเจอเธอแล้ว
Headshot.
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยความรักนี้ รักเรานั้นจะไปอีกไกล หรือวันไหนจะต้องร้างลา ฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเธอไปทุกวันและเธอ เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีง ว แม้สุดท้ายชีวิต นี้จะเป็นอย่างไรก็ตาม ฉันจะทำวันนี้ที่ดังใจ
Double kill.
ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรา
Triple kill. Red team win.
สิ่งอื่นใดนั้นมันยัง